สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอกับคอลัมน์รู้ก่อนใครกับ X-CBT01 นะแบบ Climax Booster Set นะครับ นี้มาในชุดของแดนสวรรค์แดนนรกนะฮีโร่นะครับ Darkness แล้วก็ Legend World นะเอามาดูที่แดนสวรรค์กับแดนนรกกันเลยดีกว่านะใส่คอสโมดากูลให้นะครับ เพราะว่ามีคอสโมดากูลอยู่ในแดนสวรรค์ผู้พิทักษ์นะก็เลยให้เวทของคอสโมดากูลไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะมาดูที่ใบแรกเลยนะคอสโมดากูลนะเทวทูตแห่งทะเลดวงดาวนะ K22 โวเนกัสนะครับระหว่าง Attack Phase ของเราเลือกคอสโมดากูลหรือผู้พิทักษ์ใบอื่น1ใบนำการ์ดนี้ไปไว้บนสุดหรือใต้สุดก็ได้นะเพื่อ stand การ์ดที่เลือกและได้ life 1เพิ่มนะครับก็เพิ่มรอบการโจมตีได้นะเวทมนต์เนะ Tractor Beam เป็นเคลื่อนย้ายนะนำการ์ดในมือเราไว้บนสุดของกองการ์ดนะนำ monster บนสนามกลับขึ้นมือเจ้าของและนำการ์ดจาก drop เข้าสู่ gauge ได้เอามาใช้ทายกองกับคอสโมดากูลได้นะคอสโมดากูลเนี่ยต้องการทายกองรัวๆนะเอามาใช้ได้มี monster บนสนามของใครก็ได้นะนี่ต่อไปเป็นกูรูบุนบุคุนะเป็น monster size 3นะพลังตีกัน 6,000 6,000 นะครับเป็น generic ใส่ได้ทุก world นะ call cost เนี่ยนำการ์ดกี่ใบในมือได้เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้หาก soul ของการ์ดนี้มี2 world หรือมากกว่าจะได้บวก power และ defense อย่างละ 3,000 บวก cri 1และ B penetrate ด้วยนะก็เป็น 9,000 9,000 นะถ้า2 world 9,000 9,000 3 cri penetrate แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีหากมี4 world หรือมากกว่าก็จะได้ยิง life 4หน่วยด้วยนะแค่ turn แรกเลยลงมาอัดเข้าไปใส่การ์ดใน soul เข้าไป4 world เนี่ยก็จะได้ตีปุ๊บ4 life แล้วก็บวกอีก3 cri ก็7 cri ใน turn เดียวไปเลยดีครับถือว่าหมดจริงจังจริงๆนะต่อไปมังกรสวรรค์ชั้นโลกัน Hell in Heaven นะจริงๆใช้ร่างของเดกะทานุกิอยู่เดิมมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะอันนี้เป็นร่างพัฒนาใหม่ของเดกะทานุกินะครับเป็นมังกรสวรรค์ชั้นโลกันนะเป็น monster size 2พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะกับป้องกันก็เพิ่มขึ้นอย่างละ 1,000 นะครับจากร่างของเดกะทานุกินะเป็น 8,000 กับ 3,000 call cost ด้วยการจ่าย1 life แล้วก็1 gauge นะแล้วก็ได้ soul หนึ่งจากกองการ์ดนะครับเมื่อผู้พิทักษ์บนสนามเราตีนำ monster บนสนาม1ใบไม่เกิน1ใบขึ้นมือเจ้าของและสร้างความเสียหายไก่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วยแล้วก็เมื่อผู้สำเร็จโทษโจมตีทำลาย monster ไม่เกิน1ใบและได้ life 1หน่วยนะอันนี้เอา monster ตัวเองขึ้นมือก็ได้นะผู้พิทักษ์โจมตีเอาตัวอื่นตีก่อนใบแรกแล้วก็ยกฝ่ายตรงข้ามอันที่2ตีปุ๊บแล้วยกตัวเองขึ้นนะเพื่อให้เหลือเดกาทานุกิใบเดียวในสนามแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเองเนี่ยทั้งผู้สำเร็จโทษแล้วก็ทั้งผู้พิทักษ์เลยก็จะได้ทั้งทำลายแล้วก็ได้ทั้งยกขึ้นมือแล้วก็ได้ยิง life แล้วก็เพิ่ม life เลยนะได้ทั้ง4อย่างนะพี่มี penetrate มาด้วยนะครับถือว่าสุดยอดไปเลยนะร่างใหม่ของเดกะทานุกินะครับต่อไปนี่กูรูบุนบุคุนะร่างแรกนะเป็น monster size 0นะอันนี้ยังไม่จริงจังพลังตี 1,000 1 cri แล้วก็ป้องกัน 1,000 นะมีความสามารถเคาน์เตอร์ด้วยนะ เลือก monster บนสนามเรา 1 ใบ สามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือและจ่าย 1 gauge เพื่อให้การ์ดที่เลือกได้รับ power และ defense บวก 3,000 และบวก 1 cri นะ แล้วก็บวก move บวก penetrate ด้วยนะครับ เอามาบวกนี่กูรูบุนบุคุก็เป็นเท่าไหร่7ก็บวก 1 เป็น 8 cri นะ บวกจบ turn ด้วยนะจ๊ะ บวกให้ใครก็ได้นะเวลาตีไอเลเวฟเงี้ย มาทั้ง penetrate ขากันก็เอามาใช้ move อะต่อไป นักรบเที่ยงธรรม Justice Hope นะเป็นทั้งผู้พิทักษ์และผู้สำเร็จโทษด้วยนะ เมื่อการ์ดนี้จาก drop เข้ากอง หรือจากกองลง drop ด้วยความสามารถของการ์ดเรานะทำลาย monster บนสนามคู่แข่งที่มี defense 3,000 หรือต่ำกว่านะครับใช้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn นะจริงๆมันก็ไม่ได้ 1 ครั้งใน 1 turn มันก็สมควรจะ 1 ครั้งใน 1 turn นะเพราะว่าไม่ได้ติดชื่อนะเพราะมันเอาตัวเองเข้าไปแล้ว ในกรณีที่ตก drop ไปทีนึงแล้วเอากลับเข้าอ่ะจะใช้ไม่ได้นะเขาคงเอามากันอันนี้นะตก drop ทีนึงได้ยิงทีนึงแล้วเอากลับเข้าไป จะได้ยิงอีกทีนึงใน turn เดียวกันนะไม่ได้ ต้องโดก drop ทีนึงได้ยิง 1 ทีแล้วก็เอาเข้าไปก็ได้ยิง turn หน้าใช้ 2 อย่างใน turn เดียวกันไม่ได้นะจ๊ะแอดมินก็งงนะตอนแรกก็เข้าใจว่าตก drop อย่างเดียวแล้วจะมาตก drop ซ้ำซ้อนอีกได้ไงมันมีทั้งตก drop ทั้งกลับเข้ากองทำได้ 2 กรณีใน turn เดียวนะครับโอเคอ่ะต่อไปเป็นเวทมนต์นะวิชานินจานะของคาตานะเวอร์นะวิชาใยแมงมุมจ่าย1 gauge 1 life เลือก item หรือเวทมนต์บนสนามไม่เกิน 2 ใบ ถ้าในช่อง drop มี 10 ใบหรือต่ำกว่านำที่เลือกขึ้นมือ ถ้ามี 15 ใบหรือมากกว่าก็ได้ทำลายแทนเป็นเคาน์เตอร์นะครับแดนสวรรค์กับแดนนรกตกไปแล้วนะต่อไปเป็นฮีโร่เวอร์นะครับฮีโร่เวอร์เนี่ยอันเนี้ย มาเสริมของสายเรือรบนะใครจะไปหาก็อยู่ในชุด XUB 01 ก็ไปซื้อกันได้นะ เรือรบ Overturn ซัตสึกิ G นะครับ พลังโจมตี 12,000 3 cri ป้องกัน 5,000 เป็น monster size 5 นะ เมื่อเราทำการ station นำ monster จาก drop ไม่เกิน 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะ แล้วก็มี Penetrate Soulguard แล้วก็มี Station แล้ว Station ค่า cost คือจ่าย 3 gauge นะ แล้วนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ด 4 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะครับ และไอ้ gauge ที่จ่ายเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถของข้างบนได้เหมือนกันนะเท่ากับว่าใบเดียวเนี่ยเรียกว่าได้ 6 soul เลยนะครับ มีความสามารถเดียวก็คือ Overturn นะทิ้งการ์ดในมือเรา 1 ใบนะในช่วง Attack Phase นะครับ จนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบในสนามเรานะอ้าวกลายเป็นว่า monster ทุกใบมาไร้ความสามารถไปเฉยเลย และในระหว่าง Battle Phase นี้จะ call monster กองทัพหรือว่า Crew Trooper จาก soul โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะ ก็ call ได้รัวๆเลยอะเนี่ยมี 6 ใบนะก็ call ได้ 6 ที ปั๊บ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 กองทัพจากสายฟ้านะ Crew Trooper นะ แต่เรือรบเองไม่ใช่ Crew Trooper ถึงเป็นกองทัพจากสายฟ้า แต่ไซส์นี้ตัวเองเป็นไซส์5นะ ถ้าเกิดเอาตัวเองเข้า soul ไปก็มา call มันก็ oversize เกินไปอยู่ดี ก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับ ต่อไป King Rada 2 unit บัญชาการนะ เป็นพลังโจมตี 4,000 นะ พลังป้องกัน 3,000 มี 1 critical แต่เป็นไซส์2นะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม การ์ดทุกใบสนามจะได้รับ power 2,000 และ defense บวก 2,000 จนจบ turn มีความสามารถเคาน์เตอร์นะครับ Take Command ในระหว่างการโจมตีของคู่แข่งใน turn คู่แข่งทำไมต้องเขียนให้ซ้ำซ้อนนะนำการ์ดนี้จากสนามเข้าสู่ soul ของ item เพื่อยกเลิกการโจมตีอ๋อมี double attack นี่เองถึง cri น้อยลง ต่อไปเป็น monster size 2เนี่ย King Rada 2 Flame ดาบหนักนะ มีความสามารถ move นะครับ พลังตี 5,000 2 cri แล้วก็ป้องกัน 2,000 นะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยไม่ได้มาจากมือนำ monster 1ใบในสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือได้ เอามาใช้กับซาสึกิร่างแรก ต่อไป King Rada 2 Flame จู่โจมหนัก เป็นทั้ง Brave Machine และ Cool Trooper นะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยไม่ได้จากมือ สร้างความเสียหายแก่พลังชีวิตคู่แข่ง 1 หน่วยนะ เป็น monster size 1ฐานปืนใหญ่ติดตั้งสำหรับ King Rada โดยเฉพาะ มันเป็นเซตเลย King Rada นะ มีเคาน์เตอร์นะครับ Dead Cannon ในระหว่าง Attack Phase call การ์ดนี้จากใน soul ของเรือรบบนสนามเรามา call มาตีได้นะ Attack Phase แล้วก็มีเปิดใช้งาน Impact Canceller ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่งนะและเรา station อยู่เท่านั้น ยกเลิกการโจมตีและนำ monster Cool Trooper จาก drop เข้าสู่ soul ของเรือรบได้นะ ไม่ต้องจ่าย gauge เลยเลยนี่ใบสุดท้ายนะ ออกปฏิบัติการอันนี้ออกฟอยล์ออกมาแล้ว เลือกเรือรบหนึ่งใบสนามเรานำ Crew Trooper บนสนามเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกนะ แล้วก็ call Crew Trooper จาก soul ก็คือสลับนะสลับ soul มาตีได้ Hero World ผ่านไปนะใบเป็น Darkness Dragon World นะ มีอยู่ 5 แบบอาบิเกลนะอาบิเกลร่างใหม่นะครับ วังวนทมิฬที่หมุนกลับข้างอาบิเกลอาซิลนะพลังโจมตี 6,000 2 cri 1,000 ป้องกันเท่าเดิมนะ แต่จ่ายทั้ง 2 gauge นะมีความสามารถทั้ง 3 อย่างนะเข้าสู่สนามทำลายเวทมนต์สนามคู่แข่งใบและได้รับ life เพิ่ม 1 หน่วยนะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่มีเวทมนต์ให้ทำลายก็ได้รับอยู่ดีนะ อันนี้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับพวกเพื่ออะไรอย่างงี้ อันนี้ทำลายและได้รับไม่เกิดอันนึงอันนึงก็ได้อยู่ดีนะแล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีทำลาย item คู่แข่งและสร้างความเสียหาย 1 หน่วยนะถ้าไม่มี item ก็ได้ยิงเหมือนกัน เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จทำลาย monster บนสนามคู่แข่งและได้ gauge มีตั้ง 6 ความสามารถเนี่ยนะได้เพิ่ม life ลด life ได้ gauge ยิงเวท ยิง item ทำลาย monster นะทำได้ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาบิเกลอาซิลใบนี้นะครับ ต่อไปมังกรสายฟ้าทมิฬปู่เจนทูนะแหมแหมกลับผมก็เกิดมาเป็นปู่แล้วล่ะ อยู่ดีไปเลือกเขาเป็นปู่แล้วเขาก็เกิดมาเป็นปู่แล้ว พลังโจมตี 8,000 นะ มี double attack นะ cri เดียวแต่มี double attack ก็โอเคนะครับ มาตี monster นะนำการ์ดไปสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย 2 gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่ง หรือสร้างความเสียหายแก่พลังชีวิตคู่แข่งนำ gauge คู่แข่ง1ใบลง drop ถ้าคู่แข่งไม่มี gauge ได้ยิง life 2หน่วยนะ เมื่อการโจมตีของการ์ดนี้ถูกยกเลิกนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ gauge ได้ ถือว่าโอเคเลยแหละเอามาปั่นป่วน gauge ฝ่ายตรงข้ามนะให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มี gauge เล่น แต่พอ gauge หมดปุ๊บก็จะโดน life point แทน เท่ากับว่า1 cri เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ พลังตีถึง 8,000 เลย เอามาตีอาโทล่าเข้าด้วยต่อไปมังกรสายฟ้าทมิฬทีกัสนะครับ เมื่อถูกทำลายสำเร็จนำ gauge คู่แข่งลง drop เนอะเอามายิง gauge เขารัวๆเลย ต่อไป Black Reduce นะ จ่าย1 gauge ลบ power คู่แข่งและ defense อย่างละ 6,000 จนจบ turn เลยนะ พวกที่เป็น triple double อะไรนี่ก็โดนลบกันไป ไม่สามารถตีคนได้เลยโดนลบไปตั้ง 6,000เนี่ยต่อไป illegal counter นะไล่การ์ดนี้ได้เมื่อมีมังกรดำบนสนาม เลือกใช้ความสามารถ 1 อย่าง เลือกการ์ดบนสนามเรา 1 ใบนำใบบนสุดจากกองลง drop ถ้าการ์ดที่ลง drop เป็น monster มังกรดำนะได้เข้าสู่ soul นะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เคาน์เตอร์บวก2 life นะเอามาใช้ได้หลายอย่างดีนะเบอร์สุดท้ายเป็น Legend World นะครับ มีอยู่ 3 ใบเท่านั้นแหละ ดาบราชันแห่งการทำลายล้างทิชูล่านะ พลังโจมตีมากถึง 7,000 นะ มีจ่าย 2 gauge กับนำการ์ด1ใบบนสนามลงช่อง drop นะครับนี่มีเคาน์เตอร์นะ ถ้าเราสั่งการ์ดโจมตี 3 ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง 1 ใบ หากเรามี 4 life หรือต่ำกว่า stand การ์ดนี้ได้ด้วยนะจ๊ะและมี double attack นะ ก็เท่ากับว่าใบเดียวสามารถโจมตีได้ 3 รอบเลยทีเดียวนะครับ เอาไปใส่กับ deck ดาบได้นะครับ ต่อไปนี่โรโบแห่งตำนานประจำเมืองฮานาโกะ WC นะร่างใหม่ วางการ์ดนี้ทับ monster ห้องน้ำบนสนามเรา การ์ดนี้สามารถตีใน final phase ได้นำ item ห้องน้ำจาก drop 1ใบ ไว้ใต้กองเพื่อ stand การ์ดนี้นะวางทับเนี่ย soul guard ก็ตามมานะพลังป้องกันตั้ง 9,000 เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ยิงกันแบบตุกติกก็ขอลิ้นจีกันนิดนึงนะครับต่อไปโถส้วมออนโกฮานาโกะ WC จ่าย1 gauge นะ เลือกความสามารถ 1 อย่าง ถ้าบนสนามเรามี monster ห้องน้ำที่มีไซส์ 3 หรือสูงกว่า สวม item ห้องน้ำจาก drop ไม่เกิน 1 ใบ โดยไม่ต้องจ่าย call cost แล้วก็นำห้องน้ำไม่เกิน 2 ใบจากกองการ์ดเราลงช่อง drop และสลับกองการ์ดได้นะนี่ฮานาโกะ WC พวกเราแข็งแกร่งอย่าแพ้เขานะฮานาโกะของพวกเรา combo เลยคือเอาส้วมเนี่ยเรียกจาก drop เข้ามานะ แล้วก็ใช้ละลายส้วมเลย เพราะว่าไม่จ่าย equip cost ของส้วมนั้นน่ะพอไม่ต้องจ่ายปุ๊บมันไม่มี soul แล้วก็เรียกห้องน้ำจาก drop อะไรก็ได้ขึ้นมานะ แล้วเราก็เรียกเนี่ยตำนานประจำเมืองฮานาโกะ WC มาตีได้อีก 2 รอบนะหรือว่าถ้าคิดว่าจะเอามาใช้เป็นขาป้องกันนะเอาส้วมมาค้างไว้แล้วก็พอ turn ฝ่ายตรงข้ามก็หยิบฮานาโกะในห้องน้ำมาทำลายการ์ดสลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามหมดได้เลยนะจ๊ะ อยู่ที่ว่าเราจะตีหรือว่าจะเอามากันเพื่อสลายฝ่ายตรงข้ามได้นะ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ครบแล้วเนอะ4ชุด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ